มึง
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยเราอยู่ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ในเกมอะไรวะอะไรวะอะไรวะไอ้
เทเลทับขี้ครับโกด
Slendy เทเลโอ้โหเหี้ย
ภาคสองครับพี่
ภาคสองเหรอเออใช่นี่เรา
ดูดูดูชื่อใครยาวสุด
ตอนนี้ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วฮะเดี๋ยวขอดูนาฬิกาก่อนนะครับ
เวลาตอนนี้แม่งก็เกือบห้าทุ่มแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกมเออ <laughs> Slendytubbies สองใช่ปะ
ใช่พี่
เราอยู่กับ
ผม
ออกจะลื่นเริงบันเทิงใจ
เราอยู่กับ
เสียงดังไม่ได้นะครับ
เราอยู่กับน้องริวกับน้องไอซ์ครับผม
โอ้ยลอย เอ้ยจะบอกอะไรให้ถ้าเดินชนกันจะลอยนะ
ครับครับครับ
เหรอไหน
ระวัง เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
ไป
เราอยู่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เราอยู่ในโกดังแห่งหนึ่งครับซึ่งซึ่งมีประวัติว่าอุ้ยจะชน
แล้ว
โอ้ยจะถอยหลังชนทำนี้
กันทำไมเนี่ย
แล้วแล้ว
อะไรครับ
ซึ่งมี
แล้วแล้วโอ้ยเหี้ยมันจะชนกูทำไมเนี่ยเอาแล้วแล้วมัน
ซึ่งมีประวัติอยู่ว่าบอสเลื่อยจะโผล่ออกมาตอนกลางค่ำคืนครับ
บอสเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราภารกิจเราคืออะไร
และ คือต้องหาชิ้นส่วนให้ครบทั้งห้าชิ้นครับ
ไปถ้างั้นไปกันเลย
เออโอเคแล้วใครเป็นใครเนี่ยไอริวเหรอไอริว
เออ ผมจะบอกอะไรให้นะครับบอสเลื่อยนี่มันมีบั๊กนะครับ
โอ้ยอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละพี่ที่ชื่อยาวขนาดเนี้ย
ไม่ต้องบอกไอ้เหี้ยกูว่ากูไปดูเองดีกว่า
บอสเลื่อยมันมีบั๊กคือว่า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไหนอะไร
ในบอกมึงไม่มีไงเหี้ยเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ย
ไหน
ไม่มีอะไร เอางั้นไม่ใช่ชนกูไม่ใช่บอสเลยแป๊กผีเต็มหน้ากูเลยไอ้สัตว์
บอสเลื่อยอ่ะ
แต่บอกไม่มีมีไงเหี้ยกูกรี๊ดจริงนะเว้ย
ไหนวะผี
เฮ้ยมึงโกหกวะเนี่ย
ผมไม่รู้ผมยังไม่เจอเลย
ไม่เจอเหี้ยอะไรกูเจอแล้วเนี่ย
ไอ้แต่บอสเลื่อยอ่ะ บอสเลื่อยอ่ะบางทีอ่ะมันไม่มีเสียงเลื่อยนะพี่มันจะวิ่งมาหาอย่างเดียวเลย
อุ้ยไอ้เหี้ย
ระวังเดินบวกกับบอสเลื่อยด้วยนะครับ
โอ้ยอะไรอะโอเคเจอหนึ่งชิ้นแล้ว
อุ้ย
เอาใครเก็บได้วะ
ไม่รู้แล้ววิ่งได้เปล่าแก วิ่งได้เปล่า
นู่นน่ะอยู่บนนู้นหนึ่งชิ้นเดินชนกันหน่อยดิ
เดี๋ยวกูถามหน่อยมันวิ่งได้เปล่าเนี่ย
วิ่งได้วิ่งได้ครับกดกดกดชีฟวิ่งครับ
ได้ได้ได้ เฮ้ยใครก็ได้มาเดินชนหน่อยดิ
เอ้ยไม่ใช่เดินชนทำไมวะ มันมีทางขึ้น
นู่นน่ะคัพเค้กอ่ะอยู่ทาง
อุ้ย
กูไม่กูไม่ขึ้นไอ้เหี้ยกูไม่ขึ้น
นู้นน่ะ ผมจะขึ้นผมจะขึ้นผมจะขึ้น
อ่ะกูขึ้นได้แล้วตรงไหน
นู่นน่ะอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
เอาตก
เหี้ย
น่ะตรงกลางตรงเนี้ย
นี่มึงใส่อะไรไปบ้างเนี่ยห้องนี้เนี่ยฮะ
อ่ะ
เฮ้ยอะไร โอ้ยเหี้ยขนลุกไม่ไม่ใช่ขนลุกเลยเหี้ยกูปวดขี้
ผมจะบอกอะไรให้ครับ
โอ้
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยไอ้ช่วย
วิ่งวิ่ง
ไอ้ ไอ้รอกูด้วยรอกูด้วยไอ้ไอ้มึงรอกูด้วยไอ้
มาแล้วมาแล้ววิ่งอุ้ย
เฮ้ยมันยังตายอยู่ปะวะ
วิ่งไกล วิ่งไกล
เร็วเร็วรอพี่ด้วยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เจ๊
วิ่งไกลวิ่งไกล
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยมันยังตายอยู่เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเสียงโอ้
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
เฮ้ยอย่าตามกูมาเลย
จับเมาส์แน่นเลยไอ้ริวตรงไหนกูขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
กลัวแล้ว
อยู่ไหนกันวะ
ผมผมอยู่ผมอยู่ที่เดิมเออกูเก็บได้อีกอันหนึ่งแล้วนะ
กลัวแล้วแค่นี้
ริว
กดกูลงแล้ว
ริวมันตามอยู่เปล่า
ไอ้ตก
เออ
ไอ้เหี้ย
ผมตก
ฝนตกเหี้ยอะไรเหี้ยอย่าไม่เอา
ไม่ไม่ผมตกมาที่บอสเรื่อยอ่ะ
เฮ้ยติดติด เหี้ยเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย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 
เต็มหน้ากูเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์อยู่หลังผม
เออ
ไอ้เหี้ยกูไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวผมล่อขึ้นไปหา
รอเหี้ยอะไรกูไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอาไม่ด
มันตามผมมาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ี
กูไม่เอา ดูเสียงด้วยอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลยหน้ามึงอ่ะ
อยู่ไหน <laughs> อยู่ไหน
โอ้โห
มาแล้วมันตามผมมาแล้ว
เหี้ย เหี้ยขนลุกขนพองไอ้เหี้ย
ดูในกล้องดูในกล้องดูกล้องพี่
กล้องกล้องช่วยอะไรวะ
ได้ยินเสียงแม่งเลื่อยอยู่ใกล้นี่เอง
เออเรื่องเลยอยู่แถวๆเนี้ย
อยู่ไม่อยู่ด้านล่างก็ตามเราขึ้นมาพี่
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยอย่าอย่าชนเอ้ยไม่ได้เมื่อกี้กูไปชนมึงนี่หว่า
อ่ะหายไปละ
อ้าวเออเสียงหายไปแล้ว
ไม่แน่มันอาจจะมาด้านหลังเราก็เป็นได้
มึงไม่ต้องทำเสียงระทึกไอ้เหี้ยมึงหยุดเลยไอ้ กูกลัวอยู่เนี่ย
<laughs> ตอนนี้ผมกำลังดูที่ทางทางขึ้นอยู่พี่
พอพอ แค่นี้ใจก็เต้นแล้ว
ไอ้เหี้ยหัวใจจะวายไอ้สัตว์
ไประวังตรงทางขึ้นนะ ตัวริวอะหน้าริวมึงอะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อุ้ย
โอ้โหเต็มเต็มเลยอยู่ข้างล่างเรานี่เอง
เหรอ
หัวขาดด้วย
ตรงไหนวะ
เนี่ยมาดูฝั่งนี้
มากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วโอ้ยเหี้ย แม่งแอบอยู่หลังกล่องนะอยู่ไอ้ต้องมาฝั่งนี้อ่ะ
ไหนวะ ไหนพี่
แล้ว
เฮ้ยใครชนผมวะเนี่ย
กูไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอย่าชนกันดีโอ้ยเหี้ยหัวใจแม่งไปอยู่ปลายตีนแล้วเนี่ย
หลังกล้องไหนวะ
เนี่ยข้างกล่องข้างล่างเนี่ยหลังกำแพงที่เป็นคล้ายๆรูปกล่องอ่ะ เห็นเปล่าคล้ายๆมุมันเป็นมุ้งอ่ะ
เลย
เอาไงดี
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามาถามกูดิกูไม่เคยเล่น
อีกอีกอีกสามอันพี่
เอาไงดี
อีกสามอันเอาไงอะแล้วมีไปทางอื่นที่ยังไม่ได้ไปอีกปะ
อุ้ยหลุดขออภัย
นี่
ไอ้ไอ้อย่าทิ้งพี่
เออ
อ้าว
เอา ไอ้เป็นไร ริวริวรอพี่ด้วยโอ้ยไอ้ไอ้ไอ้เดินไปดิ
ไอ้ริวริวริว
ริวรอพี่ด้วย
ริวหน้ามึงอ่ะมันจะมาหน้ามึงอ่ะแน่นอนอ่ะ
ไหลทางตัน
ก็กูไม่รู้
อ้าวทิ้งกูหมดเลย กูขึ้นมาลงกันหมดเลย
เย้ย
เฮ้ยรีบไปแล้วเว้ยรีบกล้าไปแล้วเว้ย
ตอนนี้ก็
ตามรีบไปเว้ยวิ่งไวเว้ย
ตาท้าผีครับ
เฮ้ยรอกูด้วย
วิ่งไวเว้ย เร็ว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 
ไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมันทางที่กูมาไม่ใช่เหรอเนี่ยริวทางที่เรา
มั้งไม่เหลือจุด
ไม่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 ทางตรงทางตรง
มาไม่ใช่เหรอ
จะเอ๋
เดี๋ยวอีกสองอันอีกสองอัน
อีกสองอัน
บอลเลยอยู่หลังเราเว้ย วิ่งวิ่งแล้วด้วย
อุ้ยไปเสียงมาระทึกจังวะ
ไปเจออีกอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เฮียไม่เอาแล้ว ไอ้ไอ้เฮีย
ตรงไหนวะ
ไม่รู้นะกูเลยเฮียไอ้เฮียโอ้ยมาแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
อย่าตามกูมา
มันอยู่หน้ากูเลยเหี้ยแม่งตามหลังกูมาเลย
ผมวิ่งผมวิ่งไม่ดูทางแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ
โอ้ยเหี้ย้
ยไม่เอา
ไม่เอาแล้วเหี้ยตูดกูไม่อร่อยหรอกไอ้เหี้ยไปเอาตูดไอ้ไอ้เบสนุ่นไปเอาเหี้ยดึกกูวน
อีกอันเดียวอีกอันเดียวพี่
เอาไอ้โอ้ไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยกูขอร้องอย่าทำอะไรกูเลยไอ้เหี้ยอยากได้อะไรมึงบอกกูมึงบอกกูไอ้ชายไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว
กูไม่เอาแล้ว
ผมเหมือนขึ้นมาที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
โอ้โหเหี้ย ไหนตะวิธีต้องตามตูดผมติดด้วยวะเนี่ย
กูกลัวไอ้เหี้ยจะเป็นเพื่อนกูหน่อยไอ้เหี้ยอย่าทิ้งกูเลย
แล้วผมอ่ะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูจะร้องแล้ว เหี้ยเอ้ยแม่ควัน
เอ้ ย
ริวอย่าริวอย่าทิ้งพี่นะ โอ้ย
พี่เทนใครตามหลังพี่เทนอ่ะพี่เทน
โอเคกลับกลับมา
พี่เทน
ฮะ
จุดเริ่มต้นก่อน
ใครตามหลังพี่เทนอ่ะ
เหี้ยมึงยังไม่ได้อยู่กับกูไม่ต้องพูดเลยไอ้
<laughs> แล้วผมอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้วมึงไปไหนล่ะไอ้ ไอ้เหี้ย
โอเคเรากลับมาตั้งสติตรงจุดเริ่มต้นก่อน
ขี้เกียจวิ่งบวกกับบอสเรื่อยนะ
เอาอะไรมาบวกไอ้เหี้ยมึงมีแต่อะไรเนี่ยกล้องถ่ายวิดีโอกับไอ้อะไรวะ โอ้โห
มือเปล่า แล้วก็หมวก
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เวลาห้าทุ่มแล้วครับเรามาเล่นเกม
ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องทำเสียงไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไม่ต้องพูดมึงมึง
เรามาเล่นเกม
โอ้ย
หุบปากเลยไอ้
อิน
ทำเสียงหาพ่อเลยอ่ะ
มึงเงียบไปเลยไอ้เหี้ย กูกลัวนะเนี่ย
เรามาเล่นเกมอินดี้แต่สยองครับ
มึงไม่ต้องพูดเลยไอ้มึงเงียบไปเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เรา หลบมุมดีกว่าว่ะ
หลบมุมกูหลบด้วยเหี้ย
อีกอันเดียวครับอีกอันเดียวครับ
มีอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกูบ้างไหมเนี่ยโอ้ย
พี่เทนจุดธูป
จุดธูปให้ให้พ่อมาเหรอไอ้เหี้ย
โอ้โห
ต้องทำ
โอ้โห
ต้องทำ
เน้นเลยนะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่ามามึงอย่ามากดดันกูมึงอย่ามาเล่นเกมจิตวิทยากับกูไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย
ต้องทำ
<laughs> ต้องทำ
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรวะ ริว
พี่ก็ซูมไปดูที่ประตูอ่ะ
ไม่เอากูไม่กล้าซูมไอ้เหี้ย
ซูมไว้ตลอด
ริวดูให้พี่หน่อยพี่ไม่กล้าซูม
ต้องทำ
แป๊บนึงกล้องผม reload อยู่
ก็เอ้ย reload กดอะไรวะ
ฮะ
reload กดอะไร
แค่กดคลิกขวาแล้วก็รอมันสิบเก้าแปดเจ็ดหมดอ่ะเออแล้วเดี๋ยวมันก็ reload ให้
กูวิ่งไปแล้วไอ้สัส
เหรอนี่แล้ว
อ่า
นี่กูนี่กูเออกูใช้ไปข้างหนึ่งนี่หว่าเหี้ยแต่ไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย
พี่ผมจะบอกอะไรให้ผมว่ามันไปหาพี่แล้วว่ะ
หาเหี้ยอะไรเราไม่เงียบชิบหายเลย
ตอนนี้ไงมีตัววิ่งมาหาเราแล้วเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยมึงพามาทำเหี้ยอะไร
ไหนอ๋อวิ่งตามใครวะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคนไอ้เหี้ยทำไมมีคนจอยเข้ามาวะ
คนอื่นคนอื่นอุ้ยอุ้ย
คนอื่นเหรอ ริวรอพี่ด้วย
ไม่รู้ว่าตัวใครตัวมัน
ไม่รู้ไอ้เหี้ยรอกูด้วย
เฮ้ยหายไปไหนกันหมดแล้ววะ
รอกูด้วยริว
พี่เทพ
กูไม่รู้อย่ามาคุยกับกูอย่าอย่ามาพูดกับกู
เราด้วย ทำไมทางตันวะ
อักเย้ย
เอ้าแอะ ไอ้สัตว์พี่
อะไรตะอะไรเกิดอะไรขึ้นอ้าวเหี้ย
ผมตาย ผมเจอบอส
เชื่อบอสอ้าวชิบหาย ริวเอาไง เย
เราคงไม่ช่วยเขาไม่ทันแล้วแหละ
้ กูไม่เอาแล้วนะเหี้ย
เจอเฉาะตายเลย
ชอบตา
ระวังนะพี่ มันจะแล่นเนื้อเป็นชิ้น ชิ้น
งูปากเลยไอ้
จะเอาหัวเทเลทอบบี้อ่ะ
จริงก็จริงก็จริง
มึง มึงหุบปากเลยไอ้ไอ้เหี้ยแม่งคนตายไม่มีสิทธิ์พูด
อ่าไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์พูด
เออไม่มีสิทธิ์พูดเงียบไปเลย
โอเคครับ ตอนนี้เราเกิดใหม่เรามีสิทธิ์พูด
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ โห
ไอ้มันตามกูมาแล้ว ไอ้เร็วรอกูด้วยไอ้เหี้ยแม่งเต็มหน้ากูเลยไอ้เหี้ย ไอ้เร็วรอกูด้วยไอ้เหี้ย
เอ้ ย เอ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย
มันไปยังวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งเต็มหน้ากูเลยอ่ะ
ไปไปเรารีบออกกันเถอะ
โอ้ ไอ้เหี้ยหัวใจ
กลับไปตั้งสติใหม่ที่จุดเริ่มต้น
หัวใจกูจะวายแล้วไอ้เหี้ย โอ้
ใจเย็นๆพี่เดชใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ ยเหี้ย กูไม่เอาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยตกใจไอ้เหี้ยใครวะเอ้ยตกใจหมดเลยไอ้เหี้ยไปโอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยมึงว้าว
อะไรอะไรพี่ ไอริวไอริวเป็นคนนำ
ใจเย็นพี่เดชใจเย็นใจเย็น
พี่
เดี๋ยว
บางทีเว้ยมันจะมาหลังเรา
ตั้งสติ
มึง
เว้ย
พี่เดชตั้ง
หุบปากเลยไอ้มีที่ทุกอย่างที่มึงพูดมาไม่เคยมีเรื่องดีเลย
สติ ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้
อยู่ในห้อง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มึงกูเหมือนกูเห็นอะไรสักอย่าง น่าใจแม่งมาแล้ว ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้
มาแล้ว
ย ไอ้เหี้ย
มันไล่ใครวะ
โอ้ตาย
เร็วเร็วอยู่
เร็ว
ตอนนี้
ไหน
เร็ว
เรากำลังดูเขาวิ่งว่อนอยู่ครับ
เร็วเร็ว
ไอ้เหี้ยเลยติดติดติดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงเลยแม่งมาแล้ว
มันไล่พวกพี่ไปแล้วพี่ มันไล่พวกพี่ไปแล้วพี่
เออเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้กูไม่เอาแล้ว เร็วกูจะสองก่อนเนี่ยช่องสองก่อน
ทางผมหายเลยอะ ทางผมนี่หายเลยอะ
โอเคเร็ว โอ้
อีกอันเดียวอะอีกอันเดียวอยู่ไหน
เร็วมึงไปดิมึงจะมาหันหน้าใส่กูทำไมไป
ฮะ
อีกอันเดียวอีกอันเดียวอยู่ไหน
ไม่เอาแล้ว
อะไรอะไร
เต็มหน้ากูเลย
เฮ้ยพาพี่เทนไปโรงพยาบาลก่อน
กูไม่เล่นแล้ว
พี่เทนอีกอันเดียวพี่เทน
กูไม่เล่นแล้ว
ไปหาพี่ไอซ์ไปหา
เออ เร็ว
วิ่งมั่วแล้วเนี่ยบวกกับบอสเรื่อยเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เร็ว ว่ากูพอไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วว่าเร็ว
นะ
ไม่ไหวแล้ว
ด่านด่านนี้ให้จบก่อนให้จบ
ไม่เอาแล้ว
จบพี่อีกอันเดียว
ไม่เอาแล้ว
ที่อยู่กับผมรับรองปลอดภัย
กูไม่เอาแล้ว
ตรงเนี้ย
อีกอันเดียวพี่
ไม่เอาแล้ว
ตั้งสติพี่เทนตั้งสติ
ผมจะบอกอะไรให้
ก็ไม่ฟัง
ผมอาจเจอแล้ว ผมเจอแล้วอีกอันเดียวเอาไม่ใช่ไฟ
มีอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
กล้องพี่
<coughs> กล้อง
อ่ะ เอ้ยตั้งสติไว้ตั้งสติ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ โอเคกูว่ากูตัดเถอะกูไม่ไหวแล้ว กูตัดแล้วนะ
อย่าอย่า
กูไม่ไหวแล้ว
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วกู
อีกอันเดียวพี่เทน
กูกูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
อีกอันอีกอันเดียวพี่เทน
กูกลัวไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูเข็ดแล้ว แล้วกูแล้วมึงอย่าหวังว่ากูจะเห็นกูจับเกมนี้อีกนะไอ้เหี้ยกูจะลบทิ้งเลยกูไปแล้ว